สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็ในช่วงนี้คุณผู้ชมจะได้รับชมงานมีดแบบทุกเช้าแน่นอนเนื่องจากว่าผมได้เสิร์ฟมีดไปจนถึงโอ้โหคิดว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้มีแน่ๆนะครับผมไม่ขาดช่วงเนาะอ่ะท่านใดสนใจ 063-130-5304 ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับเริ่มเลยดีกว่า ล่าสุดเนี่ยผมไปได้ กระบองซ่อนมีดมาคุณผู้ชมมันมีอยู่2ไซส์2ขนาดครับ ก็ไซส์แรกจะสั้นๆหน่อยแบบเนี้ย150 บาทแต่ก็จะมีค่าส่งอยู่50 บาทนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะลองดูกันหน่อยเร็วความยาวขณะอยู่ในซองในการพกพาเนี่ยนะครับก็จะเป็น14 นิ้ว นะก็เรียกได้ว่า กำลังได้นะยาวหน่อยแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ตัวบริเวณซองเนี่ยมันเป็นซองผ้าไนล่อนสีเขียวออกทหารทหารนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตัวสินค้าเป็นงานสแตนเลสนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ความคมของใบมีดเนี่ยมันก็เป็นงานสแตนเลสนะ ซึ่งมันคมเป็นพื้นฐานคมเป็น standard ของเขาไม่ได้เฉียบขาดเหมือนพวกงานแบบพับสะบัดที่เป็นสแตนเลสเกรดสูงนะครับผมแต่นี่ก็ถือว่าเอาไว้ป้องกันตัวได้และตัดกล่องพัสดุก็ได้นะเวลานั่นก็บอกเข้าไปว่าเอาไปตัดกล่องพัสดุนะครับทีนี้เนี่ยโอ้มีพลาสติกอุดให้ด้วยฮะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมแต่ว่ามีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมส่วนไอ้ริ้วรอยถลอกเนี่ยไม่ใช่ของเก่านะคุณผู้ชมฮะบางทีใส่ของมาเนี่ยมันเสียดสีกันมันก็เป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับขอคนรับได้เดี๋ยวหาว่าอาจารย์เอาของเก่ามาขายเปล่าเปล่าเปล่านะมาอย่างนี้ครับลงมาจากเรือก็เป็นแบบนี้แล้วนะฮะ สินค้าเนี่ยตอนนำเข้ามาเนาะอ่ะวิธีการใช้งานก็คือจับลักษณะเหมือนผมนี่แหละบิดปั๊บเพราะมันมีระบบกลไกเป็นลูกปืนอยู่ดึงออกมามับเขาให้เป็นไงฮะ Barton Sword นี่ Barton Sword ครับ ก็เป็น ซ่อนมีดนะฮะ ตัวใบมีดเป็นงานสแตนเลสนะมับเข้าให้อีกทีหนึ่ง เป็นสแตนเลสตัวเกรดเริ่มต้นนะครับผมแต่ว่ามันแพงที่ดีไซน์นะเจ้าตัวเนี้ย150ครับรวมค่าส่ง50 บาทด้วยก็จบที่200อ่ะสำหรับไซส์ที่สั้นที่สุดอ่ะนะเนี่ยเวลานั้นก็ใส่ไปเลยปุ๊บนะ ต่อมันต่อด้ามได้ไปนึงอ่ะนี่ เวลาต่อปั๊บก็บิดเลยปุ๊บให้มันเข้าร่องแบบนี้ นะครับมันต่อได้ก็จะยาวขึ้นเห็นไหมครับยาวขึ้นละ แบบนี้เลยยาวขึ้น มา แล้วก็เวลาใช้งานเสร็จแล้วจะบิดเก็บก็บิดออกมานะครับ ปุ๊บแบบนี้ดึงออกมาเลยแล้วก็เอาตัวมีดใส่เข้าไป ป๊าบเหมือนซามูไรท่านหนึ่งเลยนะครับเนี่ย <laughs> ตัวลูกปืนแข็งนิดนึงนะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถดันเข้าได้เลยแต่ว่ามันต้องออกแรงนิดนึงนะครับเก็บแบบนี้ ตัวเนี้ย150นะสำหรับคนที่อยากได้ไซส์แบบ14นิ้วขณะที่เก็บแล้วนะก็จะประมาณนี้ส่วนตัว200นะมีค่าส่ง50บาทเนี่ย ก็ตัวนี้จะยาวกว่าความยาวรวมของเขาเนี่ย ขณะอยู่ในซองอยู่ที่20นิ้วครึ่ง นะ20นิ้วครึ่ง อ่ะลองดูกันเป็นไงบ้างมันก็เหมือนเดิมนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่อยู่ในเชลฟ์เก็บให้มีถุงแบบนี้ให้นะครับเนี่ยนะให้ก่อนนะอันนี้จะเป็นตัวที่โชว์นะตัวในถุงแบบนี้จะเรียบร้อยกว่านะครับแต่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละมันจะมีรอยแบบริ้วๆเห็นไหมครับเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในซองนะมันก็ยังมีบ้างนะครับผมเดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนนะอ่ะบิดปั๊บ นี่เป็นไงฮะซอสบาตัน ตัวนี้200บาทรวมค่าส่งแล้วก็จะจบที่250บาทแล้วนะครับนี่ใส่ง่าย นะครับนี่ ก็แนะนำเอาตัวนี้ไปดีกว่านะตัว200แพงกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่าโอ้โห ยาวกันเยอะเลยเนี่ยโอ้โหกล้องสั้นนะนี่เลย ป๊าบต่อให้แล้วยาวขนาดนี้เลยนี่ เวลาเก็บก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะเก็บก็เหมือนเดิมเนี่ยเสียบไปซามูไรท่านหนึ่งป๊าบเนี่ย ดึงออกมานี่คือแบบโอ้โหมีผวานะเนี่ยนะ200บาทครับสำหรับเจ้า ซ่อนมีดกระบองซ่อนมีดนะครับ ค่าส่ง50บาทนะตัวนี้ก็จบที่250นะ มีจำนวนจำกัดนะครับคิดว่าน่าจะมีไม่ถึงอย่างละครึ่งโหล เดี๋ยวถ้าชอบถูกใจไงเดี๋ยวหาสั่งมาใหม่นะ อ่ะรายการแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ถัดมาผมได้ไปเจออุปกรณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันเป็นมีดพวกแคมปิ้งนั่นแหละแต่เป็นแนวพวก multi function นะเนี่ย ก็นำเข้ามานะครับเนี่ยนะ มันอยู่ในลังก็เลยโอเค ได้มาตัวเดียวเองอะ แต่ว่าน่าจะดีอยู่ แกะรีวิวให้เลยแล้วกัน ราคาของเล่มนี้รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่250บาท ค่าส่ง50บาทคุณผู้ชมแต่ว่าความสนุกของเขาก็คือมันเป็นมีดลักษณะเหมือนมีดกรรไกรเลยนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นปกคลิปดีกว่าเนี่ย เหมือนมีดกรรไกรเลยแต่ว่ามันโคตรจะเป็น multi function เลยนะฮะเวลาพกพาเล่มไหนสักเล่มหนึ่งเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นรุ่นประมาณนี้เพราะว่าคุณพกพาไปเล่มเดียวแต่ว่ามันสามารถที่จะจบได้ทุกงานเลยนะ ที่พอจะเป็นไปได้นะเอาง่ายๆขอบข่ายการทำงานของมีดมันกว้างกว่าในหลายๆรุ่นนั่นเองนะครับขณะที่ อยู่ในฝักแบบนี้ความยาวรวมทั้งชิ้นงานเนี่ย11 นิ้วนะครับเนี่ย10 กว่าๆเกือบ11 นิ้ว นิดหน่อย นะครับ ตัวซองเนี่ยเป็นพลาสติกไฟเบอร์ แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยมันจะเป็นแบบ หล่อแข็งๆอะนะผมก็ไม่รู้ว่าวัสดุจริงๆเขาเรียกว่าอะไรยังไงนะ มีคลิปเหน็บให้ด้วย นะเดี๋ยวลองดึงดูแล้วกัน ปั๊บ ดึงแบบไหนอ๋อนี่เป็นพลาสติกล็อกนะครับกดลงแล้วดึงออกมา จะพบว่านี่คืองานมีดโคตรดุเลยฮะ โคตรดุดันเลย โคตรดุดัน ปั๊บลายไฟด้วย คือเขาพยายามทำร่องของใบมีดให้มันดูดุนะดูสวยด้วยครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยเวลาหั่นหมูอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยติดนะครับเปิดขวดฝาจีบได้ ด้านบนมีร่องหยักให้ ขันน็อตได้ด้วยนะครับที่เห็นร่องๆแบบนี้เอาไว้ขันน็อตนะ แล้วก็ตัดสายเวลได้ แหมองค์ประกอบชัดเจนมาก ปั๊บเป็นกรรไกรเลยเนี่ยโอ้โหเป็นคีมได้ด้วยครับเนี่ย งานมาเป็นคีมแบบเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย โอ้แจ๋ว <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะเปิดคมแล้วด้วยนะครับ250บอกคุณแม่แล้วกันว่าเอามีด multi function นะ Knife 2 GR นะฮะสีดำ มีด Knife 2 GR สีดำนะครับโลโก้ Knife นะครับเนี่ย Knife multi function เหมือนมีตัวเดียวนะคุณผู้ชมก็ได้ตัวนี้ไปเลยนะยังไงก็ดูพิจารณาให้ดีๆก่อนแล้วกัน นะครับมันนอน หิ้งนานจัด ไม่ค่อยได้หยิบออกมารีวิว เก็บก่อน ปั๊บ นะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้คลิปน่าจะยาวไปถึงสิ้นเดือนนั่นนะฮะ ได้ดูทุกวันแน่นอนไม่ว่าช่วงที่ผมจะอยู่ร้านหรือไม่อยู่ร้านนะช่วงที่จะพาพนักงานไปเลี้ยงวันที่16 17เนี่ยร้านปิดนะครับคุณผู้ชมพาพนักงานไปเลี้ยง นะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มับ250นะครับสำหรับเจ้า GR ตัวนี้นะค่าส่ง50 บาทก็จบที่300ครับ เมื่อมี multi function ก็อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่ค่อยได้เข้ามากันบ่อยๆอีกแล้วขวานจี๊ปตัว550ฟรีค่าส่งนะครับ บางคนถามว่าอาจารย์แล้วทำไมไม่เอาแบบราคาที่มันถูกๆมาเข้ามาบ้างนะบางที่ขายถูกบางที่ขายตัดราคากัน ผมอยู่ได้ด้วยราคาที่มาตรฐานตรงนี้นะฮะใครที่ชอบแบบของถูกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่าผมอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมจ่ายภาษีถูกต้องผมมีพนักงานนะครับแล้วผมร้านผมก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ไปไหนนะ อย่างเขามาขายเสร็จปั๊บโกยโกยโกยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเขาไปแต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมหากินแบบมั่นคงนะผมขายของเนี่ยขายมีดต่างประเทศมาเนี่ยปีนี้จะเข้าปีที่4แล้วนะครับเนี่ยนะ ก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทราบว่าราคาผมแข่งสู้ใครไม่ได้แต่บริการผมไม่ยอมนะครับอ่ะ บริการสู้แน่นอนนะครับ ตัวนี้งานจี๊ปครับขวาน ใส่โลโก้จี๊ปนะจริงเป็นงานสำเนาจากจีนนั่นแหละนะครับมาจะใช้หน้าเท้า ตัววัสดุใบมีดนะเป็นงานตัวสแตนเลสนะครับแต่ว่าตอนนี้คมแล้ว คมยังก็มีดนะครับตรงเนี้ย ใช้ดีนะครับใช้ดีทุ่นแรงได้เยอะเลยครับเนี่ย เคยเอาไปเข้าค่ายลูกเสือ แล้วก็เอาไปฟันกอไผ่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับว้าวอยู่นะถือว่าผลลัพธ์ที่ใช้นี่คือว้าวมาก นะ ไม่ค่อยเกิดสนิมด้วยมีซองแข็งแบบนี้ให้ไปด้วยนะครับเนี่ยได้ไป2ซองเลยซองผ้าก็ดี มันพกแล้วหน้าตามันหล่อเวลาเอาไปเข้า ค่ายหรือทำกิจกรรมแคมปิ้งเนี่ยด้วยความที่หน้าตามันหล่อเดี๋ยวเราดูมีความเป็นมืออาชีพในการแคมปิ้งนะครับนะ เล่มเนี้ย550 บาทฟรีค่าส่งครับเหมือนจะเหลือแค่เล่มนี้เล่มเดียวซะด้วยนะขวานเนี่ยไม่ค่อยได้เอาเข้ามาสักเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งรายการนะท่านใดชอบถูกใจตรงไหนก็ติดต่อได้นะครับผม แล้วก็สักนิดนึงแคมปิ้งเนี่ยมันไม่มีตัวนี้มันก็คงจะลำบากนะดู ก็คือจะเป็นมีด ยำอะนะซานเจียไนท์นะครับบอกแม่แล้วกันว่าซานเจียไนท์ นะ ตัวนี้ก็ เท่าที่ดูน่าจะ250นะ ไม่รวมค่าส่งค่าส่ง50 บาทน่าจะจบที่300ไซส์แบบมินิมินิปังตอที่บอกไว้เลยว่าโคตรคม เนี่ยนะ โคตรคมครับแล้วก็องค์ประกอบจัดเก็บดีคุณคิดดูว่าพกขวานเมื่อกี้ไปดูเป็นมืออาชีพแล้วใช่ไหมเจอปังตอตัวจิ๋วแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นไซส์ขนาดที่มันวางขายเกลื่อนๆนะคุณผู้ชม มันหาได้ไม่ได้เกลื่อนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเวลาจะ ทำตัวให้แบบดูพิเศษดูพรีเมียมดูแบบ มีอะไรอะไรไม่ใช่ low class เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่มันเป็น option พิเศษแบบนี้ นะครับด้ามนะเป็นไม้แท้ ลายสวยครับนะ โมเดล K87 สารเจียไนท์มีรูด้านบนเอาไว้สำหรับการแขวนหรือว่าจัดเก็บก็ได้สะดวกดี ใบมีดเนี่ยมันทนต่อการเกิดสนิมครับแล้วมันเปิดคมแบบค่อนข้างพิเศษนะอันนี้ก็นำเสนอ ตัวสันหนา4 มิลครับ นี่3 นิ้วครึ่งความยาวรวม7 นิ้วครับ ใบมีดกว้างๆนะแต่ว่าพกพากระทัดรัดดีนะฮะซานเจียไนฟ์นะครับ250ค่าส่ง50 บาทนะก็จบที่300ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะตรงนี้แหละคิดว่าไม่ผิดหรอก นะ ราคานี้แหละ ป้าบอกคุณแม่แล้วกันว่าผมแจ้งราคานี้ไปนะจะได้แบบดีๆหน่อยราคานะ โอเค ท่านใดที่อยากได้งานมีดนะครับ ก็อยากดูเพิ่มเติม ด้านล่างเนี่ยมันจะมีลิงก์สำหรับการเข้าไปดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ผมได้เอาแคตตาล็อกไว้ให้แล้วเผื่อบางท่าน อยากไปเลือกสรรเองนะครับ เข้าไปดูแคตตาล็อกตัวคำอธิบายได้นะครับ มันจะมีมีดทุกอย่างอยู่ จะไปซื้อใน Shopee ก็ได้ ผมก็ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดใคร Shopee มันทำราคาได้ไม่ดีเท่า ที่ขายจากผมเองอย่างเงี้ยนะ ตรงนั้นน่ะเวลาเข้าไปปั๊บเนี่ยมันต้องตั้งราคาเผื่อพวกค่าคอมมิชชั่นค่า KOL แล้วก็จะเป็นค่าของโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับเบ็ดเสร็จแล้วมันจะแพงกว่าตรงนี้ ผมขายผมก็โดนหักต้นทุนเยอะหักกำไรเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแทบไม่ค่อยอะไรนะใน Shopee ก็มีไว้เป็นองค์ประกอบสำหรับใครที่อยากซื้อแบบเร่งด่วนนะแต่ถ้าอยากได้ราคาดีๆก็ อันนี้ดีกว่านะครับจากโดยตรง ทางไลน์สั่งถูกกว่า600 บาทส่งฟรีครับเล่มนี้สึบาราชิ ก็อัปเกรดจากเมื่อคู่ใครแบบว่าตัว200 บาทเมื่อกี้ไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้250นะรวมค่าส่ง50ก็จบ300ถ้าสารเจียเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ดูหรูหราพออยากได้ความคมที่มันพิเศษกว่าก็ขยับมารุ่นนี้ รับรองได้ว่า คุณก็ยังคงดูเป็นมืออาชีพที่ ดูหล่อเหลาเอาเรื่องเพราะว่าตัวนี้เนี่ย สึบาราชินำเข้ามาเนี่ยนะครับดู สรีระ แบบลักษณะทรงพวกเดบะพวกอะไรเงี้ยนะครับเป็นมีดแล่ของญี่ปุ่น นะครับ องค์ประกอบใบมีดความคมเนี่ยพิเศษกว่าสารเจียแน่นอนคมกว่า แบบค่อนข้างแตกต่างจริงๆ feeling ของตัวนี้เนี่ยนะครับราคา600 บาทก็จริงแต่ว่าได้ feeling การใช้งานมีดเหมือนคุณภาพแบบหลักพันเลยนะ เหมือนตัวหลักพันเลยเพราะฉะนั้นทำให้รุ่นนี้เนี่ยก็น่าสนใจ เป็นใบมีดสี two-tone ด้วยนะครับด้ามนะสีน้ำตาลเมื่อก่อนมีด้ามสีดำอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้ามสีดำก็หมดไปแล้ว นะครับท่านใดสนใจทรงเดบะจากสึบาราชิตัวนี้มีรูสอดนิ้วเลยนะ ก็600 บาทครับพร้อมกับใบสึบาราชิ ไปแบบนี้เลยนะครับเก็บใบไว้ด้วยนะครับเวลาขาย จะได้ไม่เสียราคาบางคนซื้อไปไม่ได้ใช้ไงสะสมเก็บไว้ก็ อย่าลืมเอาใบมาด้วยนะครับเวลาขายต่อเนี่ยมันจะได้ราคาที่ดีนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับในรายการของวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วง ท้ายๆของรายการนะครับใครรับชมแล้วดูจบเนี่ยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันว่า ดูจบ <laughs> เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ